สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำภารกิจ แอบกินข้าวในที่ทำงาน มาดูกันว่าจะยั่วเพื่อนสำเร็จไหม เลยเลยเราอย่างนี้เลย มีกล่องนี้ ไม่เห็น ไม่ได้ เป็นกล่อง ดูสิว่าจะต้องใช้แค่ไหน เริ่มเริ่มเริ่ม
กินอะไรอ่ะ ล้างเลย
สรุปทนไม่ได้นะทุกคน ไม่ต้องทำงานแล้ว กินเถอะ ว้าว
อืมลูกกรอบลูกกรอบ
กินอยู่
โอเค โอเค อร่อยทำงานแล้ว
ไม่ต้องทำงานแล้วทุกคน ขอไปกินก่อนนะ โอเค บ๊ายบายทุกคน ภารกิจสำเร็จ